สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ทีมเมียหลวง ตั๊กแตน ชลดาเดือดแทนอดีตเมียไพบูลย์ฟาดแรง อย่าใช้คำว่าลูกผู้ชายทำลายเกียรติผู้หญิง เป็นประเด็นที่ร้อนระอุในโซเชียลกันเลยทีเดียว แต่ว่าล่าสุด เอ๋มิลา อดีตเมียไพบูลย์ร้องไห้โฮกลางรายการ แฉวีรกรรมเช้า สามีนอกใจคบเด็กสิบสี่ โดยโยนตราบาปก่อนหย่าว่าเมียมีชู้ โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้มาออกรายการโหนกระแสและพูดถึงเรื่องราวดังกล่าว ว่าอดีตสามีนอกใจมาคบกับกระต่ายจริง เธอต้องทนทุกข์มากว่า สาม ปี หลังจากที่เรื่องดังกล่าวเกิดเป็นเรื่องฉาว เธอนั้นก็ได้ปรึกษาครอบครัวของกระต่าย และว่าสามีและกระต่ายมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน แต่ครอบครัวของสาวกระต่ายกลับเพิกเฉย และตอบกลับว่าเป็นเรื่องปกติ เธอจึงรู้ว่าไม่มีใครที่จะปกป้องเธอได้ ซึ่งหลังจากนั้นฝั่งของภรรยาหลวงก็โดนถล่มหนัก เพราะจะฉีกสัญญาค่าย ทั้งครอบครัวผู้จัดการแฟนคลับถล่มด่าภรรยา เลยตัดสินใจหย่าก็ได้ แต่ขอสามแสนแต่เขาไม่ให้ จากนั้นก็ไม่ได้หย่า เพราะอยากเริ่มต้นใหม่ แต่สุดท้ายก็โดนยุให้หย่า ก็เลยหย่ากันจริงๆ แต่ก็โดนข่าวเสียหายว่าที่หย่ากันเพราะภรรยาหลวงไปมีใหม่ พอเลิกกันได้สักพัก ฝ่ายผู้จัดการก็โทรมาระบายว่าเด็กปั้นผู้หญิงชอบนอกใจไปมีอะไรกับในวง ต่อมาเรื่องนี้เดือดไปถึงนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างตั๊กแตน ชลดาอยู่เฉยไม่ได้ ออกมาฟาดครูไพบูลย์แสงเดือน ว่าอย่าใช้คำว่าลูกผู้ชาย หากคุณยังทำร้ายเกียรติของลูกผู้หญิง งานนี้ทำเอาได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ ก็ฟาดไปเลยสิ แม่ ผู้ชายทำอะไรก็ถูกไปหมด เฮ้อ ไม่เห็นใจว่าผู้หญิงจะเสียใจมากแค่ไหน มากๆ ไม่รู้จักพอ ขาดสติ แฮชแท็ก กาเมสุมิฉา ขอขอบคุณข่าวจาก ซีนิวส์ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเลยนะครับ ขอบคุณครับ